แม่ทำธุรกิจก็อยากให้เราทำธุรกิจแต่เราอ่ะไม่ชอบทำธุรกิจในเรื่องขายของอะไรไม่ชอบ
จะอยากให้สืบต่อที่บ้าน
เออ
ไม่ชอบมานั่งขายของหรือทำธุรกิจอะไรเงี้ยอยากเป็นหมอดูอยากดูดวง
อืม อยากจะจั่วไพ่อย่างเดียวเลยทั้งวัน
แล้ว แล้วก็เขาเรียกว่าอาจารย์ชอบแบบพูดถึงแต่พระแม่พระแม่ตั้งแต่แบบ
ค่ะ
อ๋อ
ท่องเลยว่าพระแม่แล้วก็ชอบแบบ แบบพูดกับเทวรูปอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแม่หนูเห็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ
เธอฟังนะตอนแรกฉันนึกว่านางแต่งเรื่อง สร้าง story เธอจำวันคนที่เป็นเชฟอยู่บูอีเลฟเว่นได้ไหม
จำได้
บูอีเลฟเว่นแล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวอะเตียวโกอะจำได้ไหม นั่นคือลูกศิษย์คนแรกของนาง
ใช่ใช่ค่ะ
เหรอ
จริงเหรอ
แล้วมดดำไปเจอเขา
แล้วเขาบอกฉันไปเจอก็คือคนที่บอกรายการอะ
เออ
บอกพี่มด
เหรอ
พี่มดเชื่อไหมว่าอุ๋ยเป็นอย่างเงี้ยมันทาตาสีดำๆมันอย่างเงี้ยตั้งแต่มันดูดวงอะร้อยสองร้อย
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วแต่ศรัทธาเขาให้ราคาสูงไปเราสองร้อยเมื่อก่อนยี่สิบบาทสิบเอ็ดบาทแล้วก็แล้วแต่ศรัทธา
จนหนูมีก๋วยเตี๋ยวหนูจนหนูมีร้านก๋วยเตี๋ยวว่าสิบร้านจนถึงวันเนี้ย
อือหื
โอ้โ
ใช่ค่ะ
อ
ห
คนนั้นแหละที่แบบเป็นลูกศิษย์ที่แบบ
คนแรก
คน
เหนียว
แหละ
แรกแล้วมดดำไปเจอเขาใช่
แน่น อืม
เขาก็เล่าให้ฟัง
ฉันไปกินเขาทุกวัน
เขา
แล้วเขาก็เล่าให้มดดำฟังอาจารย์ลืมเขาไปแล้วด้วยซ้ำไปอาจจะคนไหนคนไหนแล้วพอเปิดกล้องเอ้าคนนี้คนแรก
อืม
อ่
จริงๆ
อื
า
ม แล้วไอ้ลักษณะของเราที่เราแบบมีความตั้งแต่เด็กที่รู้สึกว่าอยากจะดูดวงอยากจะมันมันมันมาได้ยังไงอาจารย์
ค่ะ ก็เอ่อท่านมาเข้าฝันนะคะ
ครับ
มาสอนในความฝัน
เขาเขาสอนยังไงคะอาจารย์
ก็ให้คืนแรกก็บอกว่าให้สวดมนต์ปฏิบัติก่อนนะคะไม่ใช่
ค่ะ
อืม
อยู่ๆมาสอนเลย
ค่ะ
ให้สวดมนต์ตรงเวลาแล้วก็เอ่อ ทุกวัน จนกระทั่งเหมือนเราสมาธิดีแล้วแล้วก็ให้นั่งสมาธิด้วยนะคะให้สวดมนต์ก่อนแล้วก็สอนนั่งสมาธิเพราะเป็นคนนั่งไม่นิ่งเป็น hyper นั่งสมาธิไม่ได้
อืม อืมอืม อืม ครับ
ท่านก็ค่อยๆบอกเราแล้วก็ลองทำตามแล้วมันนั่งได้
ค่ะ
อืม
พอนั่งสมาธิได้ท่านก็บอกว่าให้ไปหาไพ่มา
อืม
อืม
คืนแรกอาจารย์ก็ไปซื้อไพ่ยิปซีมา
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ไพ่หายในห้องไปเองอะค่ะ
ซื้อมาแล้ววางแล้วจะดูแต่หายไปเลยเฉยๆเลย
เหมือนแบบว่าซื้อมาวางไว้แล้วแบบเพื่อที่ว่าอ่ะท่านมาบอกให้ซื้อมาก็วางไว้เพื่อที่จะแบบ
เออ จะฝึกกับท่านแล้ว
อ่ะอ่ะใช่ค่ะ
แต่อยู่ๆไพ่ก็หายไป
ใช่แล้วท่านก็บอกอีกไม่ใช่ไพ่นี้เป็นไพ่ป๊อก
อ๋อ
ก็ไปหาถามเขาว่าไพ่ป๊อกซื้อที่ไหนเขาบอกอยู่ในเซเว่นก็ไปซื้อมาแล้ว
อืมอืม
ค่ะ
อืม
ก็วางไว้ ท่านก็คืนแรกก็มาสอนการวางไพ่ก่อน
อืม
อืม
ก็จดใส่กับ เอ สี่ แล้วก็แปะข้างฝา
สอนยังไงในฝันหรือไง
โอ้หนูอยากรู้อ่ะ
บอกว่า เหมือนสอนเหมือนในมันเป็นภาพอะ
สอนวางไพ่อย่างนี้ไหมคะ
วางไพ่อย่างเงี้ย วางไพ่ยังไงแล้วก็ เราก็จำแล้วเราก็แปะข้างฝาแล้วก็นอนท่องว่าวางยังไง
อืม
พอคืนที่สองอะสอนอ่านความหมายไพ่
ค่ะ
อืม
แล้วก็จำว่าตัวไหนอ่านยังไง
อืม
พอคืนที่สามว่าคำถามคืออะไรก็แค่สามคืนเท่านั้นแล้วเราก็สวดมนต์ว่าหนูจำไม่ได้นะสิ่งที่สอนขอให้หนูท่องตามแล้วจำได้แล้วขอให้เป็นสิ่งที่แบบสื่อออกมาให้คนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็หลังจากนั้นก็ทำได้เลย
พออาจารย์ก็พอเริ่มจำได้ท่านมันก็เป็นเวลาระยะเวลาหนึ่งที่เราปฏิบัติไปด้วยนะคะท่านก็บอกว่าลูกเริ่มช่วยคนได้แล้ว
อืม
แต่ลูกต้องเริ่มจากแล้วแต่ศรัทธานะ อาจารย์ก็ทำงานด้วยนะคะเป็นทำงานบัญชี
อืม อืม
แล้วก็เที่ยงก็ดูดวงก็ไปเจอคนที่มดดำเจอ
อืม
อ่า
อืมแม่ครัวคนนี้แหละ
เขาก็
แม่ครัววูอีเลฟเว่น
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อคนนั้นเหรอ
เป็นเจ้าของวูอีเลฟเว่นเธอ
ใช่
อ๋อ
เขาเป็นคนแรกที่มาทดลองดูกับอาจารย์นะคะ
แล้วมาเปิดก๋วยเตี๋ยวร้านข้างบ้านฉัน
เปิดร้านใช่อ่ะ
อ๋อเหรอ แล้วมันเปิดอ่ะ
โคตรอร่อยเลย
แล้วก็เหมือนพอเราบอกเขาว่า
เหรอ
เอ่อ ระวังย่าจะเสียนะแล้วย่าเขาเสีย
ค่ะ
อืมอืม
อ๋อ
เสียจริงๆอ่ะ
เราไปทักเขาตอนนั้น
ใช่เขาก็เลยแบบกระจายว่าเฮ้ยทายทายทายแม่นอะไรเงี้ย
แม่นจริงๆเด็กคนนี้ดูมองแม่นจังเลยเออ
ใช่คนก็แห่เข้ามาที่ออฟฟิศมาจองคิวมาจองคิวเต็มเต็มเลยจน
อืม อืม นั่นเป็นสาเหตุที่พ่อกับแม่ไล่ออกจากบ้านเพราะคนมาเยอะใช่ไหม
พอทายใช่ <laughs> แล้ว ตอนนั้นก็ยังจะ
ไม่ใช่นางยังไม่มีเงิน
อืม
ฉันจะเล่าให้ฟังนางยังไม่มีเงิน
ใช่อ่ะ มีเงินเคยนอนร้านเน็ตด้วยแม่ให้เงินมา สามพัน บาทบอกว่าเนี่ยเงิน
ถูก
สามพัน เนี่ยถ้าหนูใช้หมดทุกคนญาติห้ามส่งให้นะ
โอ้โห
เออ
เราก็เลยตายแล้ว สามพัน บาทถ้าไปเช่าห้องคือหมดแน่ก็ไปนอนร้านอินเทอร์เน็ต
นางนอนแล้วตามเน็ต
แล้วก็ search หางานไปด้วย
โอ
อ่า
แล้วก็เดินไปสมัครได้งานเลยสู้ชีวิตค่ะจริงๆค่ะ
้โหสู้ชีวิตมากเลยนะ โอ้ สู้มากๆเลยนะ
จนวันหนึ่งทุกวันนี้คิดดูว่าคนเอาเงินมาให้นางดูดวงทีละเป็นแสนๆนะ
โอ
โอ้
นางก็ยัง
้
จริง
ไม่ดูจนคนก็ถามอ้าวไหนบอกคิวเต็มกูเห็นนางอยู่รอบบ้านมดดำทั้งวัน
เออ
นั่งอยู่ที่พี่มดดำบ้านพี่มดดำทั้งวัน
เออ
จะมันดำบ้าง
ดูให้แม่ทั้งวัน
แต่ดูให้ฉันทุกวันทั้งวันอย่างฉันจะป่วยเนี่ย ฉันรู้ก่อนนะ
เหรอนางบอกเหรอ
มีคนทักแล้วว่าจะป่วย
เดี๋ยวก่อนยังไง
ถามสิรู้ก่อนป่ะคือเปิดให้ตายอ่ะรู้ว่าแบบมันมีคนมาทักว่าจะป่วยนะเขาเนี้ยป่วยหนักสะเดาะเคราะห์แต่จะเปลี่ยนดวงนะ
รู้ก่อน
อืม
ฉันจะเปิดให้เอดดำสองตัวตลอดเลย
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
ก็คือนางก็จะป่วยนะเธอเดี๋ยวเธอจะป่วยวันนี้ก็มันก็ป่วย
ก็ป่วยหนีไม่ได้พ้นไม่ได้
เออ
เออ
แต่เดี๋ยวป่วยแล้วจะดี
เปิดแล้วหาย
ป่วยแล้วดีไหมไม่รู้
ต้องต้องเปิดไพ่เออ
ดีค่ะเดี๋ยวดีขึ้น
เดี๋ยวจะดีขึ้น
เดี๋ยวก็ต้องปวดต่อแหละเออเธอ
อ่ะ
อืม
อาจารย์อุ๋ยนี่มาเป็นธรรมเนียมไหมที่ต้องเปิดไพ่ให้ดวงต่างๆ
ต้อง
ก็ไม่ต้องดูคืออันนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นของพระแม่ลักษมี
คร่าวๆไหม เออ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่พระแม่ลักษมีมาสอนเธอคืออะไรบ้าง
อืม
คือ คือแม่ลักษมีเนี่ยก็ก็จะมาบอกเป็นเรื่อยๆมากกว่าท่านจะมาบอก
ท่านจะมาบอกตามเวลาวาระ
ตาม เหตุการณ์นะคะตามเวลาไม่ใช่แบบเรียกมา
ค่ะ
มายากไม่ได้มาง่ายๆ
อ่า
ก็ไม่รู้เราจะมีอะไรล่วงหน้าท่านจะมาบอกไหมล่ะพี่วุ้น
คือ คือสมมุติว่าอย่างอย่างวุ้นเนี่ยคือท่านจะสื่อกับเราตรงไม่ได้เพราะว่าเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนอาจารย์อุ๋ยไงที่แบบว่ามีสื่ออะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะมาบอกใครสักคน
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับพระแม่ลักษมี
ให้มาที่เกี่ยวข้องเพราะว่าวุ้นอ่ะอธิษฐานกับท่านอยู่แล้วว่าวุ้นอ่ะคงสื่อสารกับท่านไม่ได้แบบตรงๆเพราะวุ้นไม่รู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดมีอะไรอยากจะเตือนอยากจะบอกอยากจะ
ค่ะ
อยากจะสื่อสารถึงเราอ่ะก็ให้มาบอกคนที่อยู่ใกล้ตัววุ้นที่เขาสามารถสื่อกับพระแม่ได้คอยเตือนคอยบอกหรือคอยแก้ไขอะไรให้ที่มันถูกต้องอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีอาจารย์อุ๋ยแล้วก็มีบางคนที่สื่อพระแม่ก็
อืม
อยู่ดีๆไม่รู้จักเลยก็คือเข้ามาในชีวิตเรา